ถึงแล้วแหละทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรานั่งแวะพัก เปิดคลิปกันอยู่เนาะ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะ ดวงฤดีพูดไม่หยุดเลยนะว่าแบบคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อ เหมือนแบบพร่ำเพ้อไปเลยอะพี่ คือจะมี สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แมมนะคะพี่ๆวันนี้ก็ เป็นวันหนึ่งที่อ๋อมเดินป่านะคะ แต่ว่าวันนี้อ๋อมไม่ได้มาคนเดียวนะคะพี่อ๋อมมากับ ดวงฤดีนะคะ ทุกคนซึ่งดวงฤดีเนี่ยรออยู่ตรงนู้นข้างหน้า นี่ละเอา นี่ นางเนี่ยก็มาเดินป่ากับอ๋อมนะพี่ๆแล้วก็ อ๋อมเนี่ยได้เอาเรื่องที่อ๋อมเนี่ยไปเจอพ่อวิญญาณของพ่อนางเนี่ยให้นางเล่าให้นางฟัง แล้วก็เอาวิดีโอที่อ๋อมถ่ายไว้เนี่ยไปให้นางดูนะว่าเนี่ยไปเจอพ่อของนางมานะนางร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยนะทุกคนด้วยความคิดถึงพ่อนางถามนางก็บอกว่า พานางเนี่ยมาหาพ่อหน่อยได้ไหมนางคิดถึงแบบพาไปจุดที่อ๋อมเจอพ่อนางหน่อยได้ไหม แบบนางแบบอยากกอดพ่อเป็นครั้งสุดท้ายอยากพูดคุยกับพ่อ ก็เลย วันนี้เนี่ยอ๋อมก็จะพานางมานะ แต่อ๋อมไม่ได้ไปจุดที่อ๋อมเจอพ่อนาง เพราะอ๋อมบอกนางว่าพ่ออาจจะไม่ได้มาปรากฏตัวให้เห็น พ่อมา สั่งคำอ๋อมไว้ว่าให้ดูแลนาง แต่เพื่อความสบายใจของนางเนี่ยอ๋อมก็เลยพานางเนี่ยมา แต่มาระลึกถึงความหลัง มาจุดที่นางเคยอยู่กับพ่อ เคยใช้ชีวิตร่วมกันกับพ่อนางนะ นางก็บอกว่างั้นไปตรงนั้นก็ได้เผื่อพ่อจะปรากฏตัวออกมาให้เห็น เผื่อพ่อจะมาขออำลาเป็นครั้งสุดท้ายเผื่อพ่อจะมาหานางนะนางว่านางไปที่นั่นก็ได้ อ๋อมบอกว่าที่อ๋อมไม่พาไปตรงนั้นเนี่ยอ๋อมคิดว่าตรงนั้นเนี่ย มันเป็นความบังเอิญมากกว่าที่อ๋อมไปเจอกับพ่อของนางนะอ๋อมคิดว่าไม่น่าจะ เป็นเพราะว่า เป็นจุดที่ท่านเคยไปหรืออะไร ก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวพานางกลับ มาที่ที่นางเคยอยู่กับพ่อดีกว่า นางจะได้ระลึกถึงความหลังเผื่อได้เจอพ่อนางจริงๆนะทุกคน มันอาจจะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆของนางนะทุกคนมันไม่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะเป็นไปได้ยากที่ จะมาเจอดวงวิญญาณเนาะ เพราะว่าไม่รู้ป่านนี้ดวงวิญญาณเนี่ยไปผุดไปเกิดหรือยังหรือว่าไปอยู่ที่ไหนหรือว่ายังเป็นห่วงลูกสาว อยู่หรือเปล่า ความตั้งใจวันนี้ก็มาเป็นเพื่อนนางเลย นางก็มีความตั้งใจเลยที่จะมาหาพ่อเหมือนกันนะทุกคน ก็ฝาก PPFC เนี่ยเป็นกำลังใจให้นางนะต่อสู้กับอุปสรรคความเศร้า นี้ผ่านไปให้ได้ ผ่านไปโดยที่ มีทุกๆคนมีพี่ FC เนี่ยคอย ชื่นชมนาง รอดู นาง ก็หลายคนก็อยาก ให้นางเนี่ยเปิดหน้านะพี่แล้วตอนนี้ก็ยิ่งหนักเลยก็คือยัง พ่อมาเสียอย่างนี้ก็ เศร้าหนักกว่าเดิมอีกทุกคน ก็รอนะรอให้นางสดใส กลับมาเป็นดวงฤดีคนเดิมดวงฤดีคนแรกๆที่เข้ามา อยู่กับ คนในหมู่บ้านอยู่กับ พี่แฝดเล็กแฝดใหญ่ที่ อาศัยอยู่ด้านนอกนะให้นางเนี่ย เปิดหน้า ก็เดี๋ยวออมเนี่ยจะทำคลิปให้พี่อัปเดตให้พี่ FC เนี่ยชมนะเกี่ยวกับดวงฤดีเพราะว่า ออมเองก็ มาหานางบ่อยเนาะก็นางก็ ใกล้ชิดกับออมพอสมควรอยู่เนาะเพราะออมก็ไปไปมามาบ้างบางที ถ้าได้มาหานางก็จะถ่ายให้ดูแต่ถ้าไม่ได้มาหาก็จะไม่ได้ถ่ายนะพี่ FC คนไหนที่ไม่ชอบนางเนี่ยก็สามารถเลือกดูคลิปอื่นออมได้นะสงสารนางนะพี่ๆก็อย่าด่านางเลยนะถึงนางจะไม่เปิดหน้าเนาะ วันนี้ออมให้ดวงฤดีใส่เสื้อแขนยาวนะเพราะว่ายุงเยอะนะไปเดี๋ยวเราจะไปจุดที่ดวงฤดีเคยอยู่กับพ่อพร้อม ๆ กันเลยนะไปดูว่านางเนี่ยจะเจอพ่อหรือเปล่าดวงวิญญาณพ่อจะปรากฏตัวหรือเปล่า แล้วนางเนี่ยอยากไปทำอะไรที่นั่นนะเดี๋ยวเราไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปดวงฤดีไป เราไป หา ที่พักที่ดวงฤดีเคยอยู่กับพ่อกัน วันนี้ออมให้ดวงฤดีเนี่ยใส่รองเท้ากับเสื้อแขนยาวมานะพี่ๆเพราะว่า ป่าเนี่ยหนามเยอะ แล้วก็ยุงเยอะนะ ดวงฤดีเนี่ยก็ ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะ นางก็เศร้าโศกเสียใจอยู่ พอสมควรนะ ก็ใกล้ถึงแล้วแหละทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรานั่งแวะพัก เปิดคลิปกันอยู่นะ เดี๋ยวให้ดวงฤดีเดี๋ยวนำทางไปนะ เพราะว่า ออมเนี่ยไม่เคยมานะพี่ นางขอให้มาเป็นเพื่อน ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ตรงนี้แหละ
ที่ดวงฤดีเคยอยู่กับพ่อ น่าจะมีคนที่เขามาอาศัย อยู่หรือเปล่า เพราะว่าเห็นมีเศษซาก ปลากระป๋อง ขวดน้ำ แล้วว่าที่เนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วดวงฤดี ถ้ามาเนี่ยก็มาได้แค่แป๊บเดียวนะดวงฤดีต้องรีบกลับนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่เป็นห่วง ดวงฤดีไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจดวงฤดีเดี๋ยว เธอนั่งก่อนก็ได้ เธอนั่งก่อน เธออยาก สื่อสารอะไรกับพ่อเธอก็พูดเลยนะเผื่อพ่อจะอยู่ที่นี่ แต่นางก็ร้องไห้
คิดถึงพ่อ
สงสารนางนะพี่ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะ ดวงฤดีพูดไม่หยุดเลยนะว่าแบบคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อ เหมือนแบบพร่ำเพ้อไปเลยอะพี่ จริงๆ อันนี้อ๋อมแค่พามาเฉยๆนะเดี๋ยวก็ต้องพากลับนะเดี๋ยวจะเอาดวงฤดีเนี่ยไปส่งที่บ้านพี่แฝดนะพี่มาเรามาแค่แป๊บเดียวนะให้นางแบบสบายใจว่านางได้มาหาพ่อนางแล้วจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดวงฤดี เดี๋ยวอ๋อมจะพาพี่ FC เนี่ย ดูบริเวณรอบๆที่ดวงฤดีเคยอยู่นะอ๋อมเองไม่เคยมาเลยนะพี่ๆน่าจะเคยผ่านแหละแต่ว่าไม่เคยมานะ ก็นั่งเศร้านั่งหอยอยู่นะบางที น้ำจะใสมากๆโอ้น้ำใสมาก เดี๋ยวให้นางนั่ง คลายความทุกข์ของนางไปนะหรือว่านางอาจจะทุกข์มากกว่าเดิมนะอ๋อมก็ ทำอะไรไม่ได้พี่ๆนอกจากให้กำลังใจ พาเขาไปในสถานที่ใหม่ๆบ้าง แล้วก็ พาเขาเนี่ยอยากกินอะไรก็พาเขาไปกินนะ กระดองปูนะพี่ มีปูตายอยู่ด้วย ดวงฤดีเราอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนะเดี๋ยวเราต้อง เดินทางกลับกันนะ ดวงฤดีอยากกลับตอนไหนก็บอกนะ
คิดถึงพ่อ มากเลย
คิดถึงพ่อ เห็น FC หลายคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเรื่องแม่ของดวงฤดี เราถามเธอหน่อยได้ไหมตอนนี้แม่เธออยู่บ้านสายหมอกเหรอ
อืม ตอนนี้เธออยู่บ้าน แม่
แล้วทำไมดวงฤดีถึงอยากออกมาอยู่ข้างนอกแบบไม่อยากอยู่ที่หมู่บ้านสายหมอกกับแม่
อืม
คิดถึงพ่อเหรอ เหมือนพอไป
อืม
อยู่บ้านสายหมอกเนี่ยทำอะไรก็คิดถึงพ่อ แล้วตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้างแม่ดีขึ้นยัง
อืม ดีขึ้นแล้ว
แม่ดีขึ้นแล้วว่าแม่ก็ยังไม่เศร้าโศกเสียใจแบบ
อืม
มาเยอะมากใช่ไหม
อืมอืม อืม อืม
ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องแล้วน้องดีก็ร้องไม่หยุดเลยพี่
อืม
ไม่ต้องร้องแล้วนะ
อืม อืม
ก็ยังไม่อยากพูดเรื่องการเปิดหน้าอะไรกับนางมากนะขอนางมากนะเคยขอไปแล้วนะพี่ๆนางว่ามีโอกาสแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยังคิดว่ายังไม่อยากถามนางยังอยู่ใน การเป็นส่วนตัวของนางไปก่อน
อืม
นี่ไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวจะพากลับนะที่นี่มันอันตรายมากๆเพราะว่าที่เนี่ยเคยเจอคนที่เขาอ้างตัวว่าเป็นคนรักของนาง ของเธอ เขาออกตามไล่ล่าเธอไม่รู้ว่าป่านนี้มันอยู่ที่ไหนนะ
อืม
เรามาได้ไม่นานนะ เดลี่หิวอะไรไหม อยากกินอะไรหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเราพาเธอออกจากป่าแล้วเดี๋ยวเราไปร้านค้ากันไปนั่งกินข้าวกันนะ
อืม อืม
นางก็ใส่เสื้อแขนยาวนะไม่รู้นางร้อนร้อนร้อนไหมดวงฤดี ไม่ต้องคลุมแบบเยอะก็ได้ดวงฤดีถ้าเธอร้อนอ่ะเธอถอดผ้าคลุมหัวออกได้นะ มีคน หลายคนเลยอยากให้กำลังใจเธออยากให้เธอเนี่ยเปิดผ้าคลุมออกให้เธอเนี่ย ได้ผ่อนคลายนะ ได้ไปสถานที่ใหม่ๆเธอจะได้สบายใจถ้าเธอเปิดผ้าคลุมออกเนี่ยเธออาจจะมีกำลังใจ เธออาจจะมีกำลังใจมากกว่านี้ก็ได้เธออาจจะแบบว่า ลืม ความทุกข์ไปที่พ่อเสียก็ได้เธออาจจะมีชีวิตใหม่แล้วก็พ่อก็จะได้ภูมิใจดีใจ ว่า เราเนี่ยเชื่อว่าพ่อเนี่ยก็ ดูแลเธออยู่ห่างๆเหมาะแบบมองดูเธออยู่เนาะ เพราะวันนี้พ่ออาจจะไม่ได้มาปรากฏตัวให้เธอเห็นนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปทำบุญให้พ่อกันเนาะ บางทีเขาก็เข้าใจพอพูดเขาก็เข้าใจแต่เขาก็ยังร้องไห้อยู่นะคะพี่
อืม
แล้วเวลาเธออยู่ที่เนี่ยเธอนอนตรงไหนอะดวงฤดี ข้างบนเหรอ เดี๋ยวเราไปรับแม่ที่หมู่บ้านสายหมอกมากินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวพาแม่นางไปกินข้าวที่ร้านด้วยนะพี่ๆ เขาจะได้ไปทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ หลายคนบางคนแม่เขาเนี่ยจะไม่ค่อยชอบให้เราเนี่ยไปวุ่นวายมากนะพี่ๆไปถ่ายอะไรมากมายอะไรเงี้ย เขาก็อยากอยู่ความเป็นส่วนตัวของเขาเนาะปลูกผักปลูกหญ้าไป แต่ดวงฤดีเนี่ยด้วยความที่ดวงฤดีเนี่ยก็มีเพื่อนก็อยากจะออกมาข้างนอก ดีกว่าเขาหมกตัวอยู่ที่ที่เดิมเนาะ ยุงเยอะ ดีนะวันนี้ดวงฤดีใส่เสื้อแขนยาวมาต่อไปเนี้ยเธอเดินป่าเนี่ยเธอต้องใส่เสื้อแขนยาวนะ แล้วก็ เธออยากได้อะไรไหม เราเอากางเกงมาให้เธอใส่ทำไมเธอไม่ใส่แล้ววันนี้ เธอไม่ชอบ ฮะ ไม่ชอบใส่ มันอึดอัดคนไม่เคยใส่เนาะพี่เหมือนคนที่เขาแบบเหมือนคนแก่ๆนะที่เขาชอบใส่ผ้าถุงกันเขาก็จะไม่ชอบใส่กางเกงเนาะมันสะดวกเนาะใส่ผ้าถุงเดินแล้วมันก็แบบโล่งๆแต่สำหรับอ๋อมมันอึดอัดในใส่ผ้าถุงก็แล้วแต่คนชอบเนาะเขาอาจจะชินไปเลยเนาะพอใส่กางเกงแล้วเขาจะอึดอัดแน่นขาอะไรเงี้ยค่ะ เอาไงดี เดี๋ยวต้องกลับแล้วนี่เดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้วนะเพราะว่า พ่อเนี่ยรู้อยู่ว่าดวงฤดีมาหาแล้วแหละพ่ออาจจะอยู่แถวๆนี้แหละพ่อรู้แล้วล่ะรับรู้แล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยไปกินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะแบบไปทำบุญให้พ่อที่วัดก็ได้เนาะ แบบดวงฤดีอยากไปไหนก็บอกนะ ถ้าไม่มีเพื่อนนะดวงฤดีบอกได้ ไปดวงฤดีเดี๋ยวกลับกัน อันตรายมากๆที่นี่ อยู่ ได้ไม่นานนะ ไป พี่เดี๋ยว อ๋อมเนี่ยต้อง ขอตัวพาดวงฤดีเนี่ยกลับก่อนนะเพราะว่าที่เนี่ยอันตรายเพราะว่าพี่แฝดเคยมาเจอกับ ผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างตัว ว่าเป็นคนรักผู้ชายปริศนาเนี่ย ของทางของดวงฤดีเนี่ยอยู่ที่นี่ ก็เลยคิดว่า มันน่าจะวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะ ออมกลัวดวงฤดีได้รับอันตรายนะถ้าเป็นออมอาจจะ ไม่เท่าไหร่นะออมยังวิ่งหนีทันแต่ดวงฤดีเขาใส่ผ้าถุงนะพี่เขาจะหนียังไงนะ ดวงฤดีเขาเป็นคนนะเขามี จิตใจ เขามีความคิดมีจิตใจมี เนื้อหนังมังสาเหมือนพวกเรานะพี่ ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ เขาแค่ไม่เปิดเผยตัวตนแค่นั้นเอง ทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่ว่าดวงฤดีเนี่ย แค่ไม่เปิดหน้าเท่านั้นเองถ้าเปิดหน้าก็เหมือนคนปกติทั่วไป ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเลยเนาะ ดวงฤดีจะนั่งพักก็บอกนะถ้าเหนื่อยก็บอกกินน้ำไหมอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำกินก่อน เดี๋ยวเอาน้ำให้ดวงฤดีกินก่อนนะ เดี๋ยวดวงฤดีนั่งกินน้ำก่อนก็ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยเดินทางออกไปจากป่ากัน ก็ไกลอยู่นะทุกคนเดินมาไกลมากอ๋อมเนี่ยไม่รู้ทางหรอกแต่ดวงฤดีเนี่ยเขาจำทางได้ ก็เลยมา เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ดวงฤดี เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะเราไม่ได้มากินข้าวในป่าอันนี้รีบมาแต่เช้าเพราะว่า จะได้กลับแบบเร็วๆนะพี่ๆเพราะว่าถ้ายิ่งมืดยิ่งอันตรายมันมีความเสี่ยงนะทุกคน เดี๋ยวออมจะถ่ายจุดที่ดวงฤดีเคย อยู่ให้ดูแบบไกลๆวันเนี้ยทางเข้าอ่ะเมื่อกี้ถ่ายได้ไม่ถนัดนะ มัวแต่เป็นห่วงนางอยู่ดูรอบๆบริเวณด้วยว่ามีใครอยู่ อันนี้ออมเดินออกจากจุดที่นางเคยอยู่กับพ่อนางมาแล้วนะ จะมีน้ำไหลผ่านอย่างนี้เลยพี่ๆข้างในเนี่ยจะเป็นโพรงมีหินมีอะไร ทุกคนเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยกองไฟ ไม่รู้ว่าใครมาจุดมากินมาม่ามากินปลากระป๋องมีกินข้าวอยู่ที่นี่นะ คือคนเนี่ยชุลมุนมากๆเลยดวงฤดีเนี่ยเขาก็เลยอยู่ไม่ได้นะที่เนี้ยก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านสายหมอกนะเพราะว่ามี ความอันตรายค่อนข้างที่จะสูง ตอนนี้ดวงฤดีเขาก็นั่งรอออมอยู่นะเอาไม่ใส่รองเท้า ใส่ ไป เดี๋ยวจะพาดวงฤดีเดินกลับ ถ้าเธอเหนื่อยเธอนั่งพักได้ตลอดนะ ทุกคนคะตอนนี้อ๋อม เดินมา เข้าหมู่บ้านสายหมอกแล้ว แล้วก็ให้นางเนี่ยเข้าไป ชวนแม่ไปกินข้าวนะข้างนอกไม่รู้จะไปหรือเปล่านะ ก็เลย คิดว่านางน่าจะไม่ไปนะดูทรงแล้ว นางก็บอกว่าได้ได้อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าพอถึงเวลาก็ไม่อยากไปนะนางไม่อยากพบปะผู้คนละตอนนี้ ก็เศร้าหนักเลยอะ แบบ อยู่ในสภาพ ที่จิตใจย่ำแย่พอสมควรอะผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วตอนเนี้ย รู้สึกผ่านมาเป็นอาทิตย์ละที่พ่อนางเสียไปพ่อนางจากไปนะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจหัวอก นางนะ หลายๆคนก็ตอนเนี้ยพ่อกับแม่ก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ ก็คงเข้าใจความรู้สึกนางพอสมควร อ๋อมเนี่ยไม่รู้จะหาวิธีไหนมาทำให้นางสดใสนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร เรามาถ่ายคลิปกับเขาอะเนาะเราก็อยากให้เขาสดใสเนาะมาถ่ายเขาเนี่ย เอากล้องมาถ่ายเนี่ย ทุกคนก็เป็นทุกข์ใจ ตามเนาะ ที่เห็นนางเป็นแบบเนี้ย ก็ คิดว่านางต้องกลับมา สดใสแน่นอนแต่ว่าต้องใช้เวลา ระยะยาวนะ ใช้เวลานิดนึงนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำได้เพียงให้กำลังใจ พาเขาไป เที่ยวบ้าง ตามหมู่บ้านนะตามน้ำตกตามที่นางอยากไปนะส่วนมากนางอยากเที่ยวธรรมชาตินะ หรือว่ามีพี่ FC คนไหนเนี่ยอยากเห็นนางไปเที่ยวห้างบ้างไหม ถ้าอยากเห็นคอมเมนต์มานะเดี๋ยวพาไปนะไปเดินนะ เผื่อว่างๆนะพานางไปเดินห้างนะ CJ Big C Lotus นะพี่ๆก็ อยากจะทำคลิปพานางไปเดินห้างเหมือนกันนะ นางจะได้ไปเจออะไรใหม่ๆนะเจอของใช้ อะไรที่นางไม่เคยเจอก็จะได้เจอนะ อันนี้นั่งรอนางอยู่นะพี่ๆรอนางออกมาจาก นั่งรอออกมาจากหมู่บ้านสายหมอกให้นางไปเรียกแม่ไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวให้นางไปคุยกับแม่แล้วให้ความเป็นส่วนตัวกับแม่กับลูกเขา เดี๋ยวจะ ทำคลิปพานางไปกินอาหารตามสั่ง สักหน่อยนะเป็น EP ต่อไปนะแต่ถ้าไม่ได้ถ่ายเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้ไปนะทุกคน แสดงว่านางไม่ไปนะ ก็ระหว่างนั่งรออ๋อมก็อยากจะอธิบายนะว่า นางเนี่ย ยังคิดถึงพ่ออยู่นะอ๋อมเนี่ยได้ไปเจอ ดวงวิญญาณของพ่อดวงฤดีนะ อยู่ที่ดงป่ามะม่วงดงดิบที่หนึ่งอ่ะอยู่ดีก็มาโผล่ข้างหลังอ๋อมนะที่จากคลิปที่ได้ดูหรือว่าพี่ FC คนไหนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะ ไปเจอดวงวิญญาณของพ่อนางให้ดูฝากดูแลนางด้วยนะ แบบเหมือนเป็นห่วงลูกมากๆฝากดูแลหน่อยอะไรเงี้ย อ๋อมก็เลยเดี๋ยว ได้มาถ่ายบอกดวงฤดี อย่างเมื่อเช้าเนี่ยเอา เมื่อวันก่อนสิเมื่อวานก่อน เอาคลิปให้ดวงฤดีดูว่าเนี่ยไปเจอพ่อมาใช่พ่อไหม ก็เลยเอาคลิปดูนางร้องไห้ร้องไห้ใหญ่เลยบอกว่าพาไปหน่อยนะพาไปตรงที่ที่นี้หน่อยตรงที่ไปเจอพ่อมาเนี่ยอ๋อมก็เลยว่า พ่อเนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอกเพียงพ่อเนี่ยอยู่ๆก็มาปรากฏตัวให้เห็น เฉยๆถ้าดวงฤดีอยากไปเนี่ยดวงฤดีคิดว่าพ่อจะไปอยู่ไหนมากที่สุด ดวงฤดีไปที่นั่นดีกว่าดวงฤดีก็เลยงั้น เดี๋ยวมาที่ ที่เคยอยู่กับพ่อมาก่อนก็แล้วกันจุดที่พี่แฝด ใหญ่เนี่ย มาเจอดวงฤดีครั้งแรกเลยนะพี่ๆใครติดตามดวงฤดีเนี่ยจะรู้ว่านางเนี่ย มรสุมเรื่องราวเนี่ยยาวมาก โอเคทุกคนอ๋อมจะปิดคลิปละ เดี๋ยวรอนางมาจะเปิดให้ดูเป็น EP 2ดีกว่าเนาะ ว่านางจะไปไม่ไปเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านสักนิดนึงไปดูว่า จะไปถามนางก่อนว่านางไปไหมถ้าไม่ไปก็เดี๋ยวซื้อของมาฝากนางกันดีกว่านะทุกคน เอากางเกงให้แล้วนะเอาเสื้อให้แล้วนางก็จะใส่แค่เสื้อแหละกางเกงนางไม่ใส่นะทุกคน ให้หลายตัวแล้วแต่ว่านางไม่ใส่ นางไม่ชอบใส่นะ ก็ฝากพี่ซีเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับใครชื่นชอบนางก็ฝากกดกระดิ่งคลิปนี้ไว้ ฝาก พี่ FC เนี่ย support โดยการให้กำลังใจนางมากกว่ามาคอมเมนต์ด้านลบว่านางเป็นผีนางเป็นสางคอมเมนต์ว่านางเนี่ยเป็น หลายผัวอะไรก็ตามแต่นะ ก็อย่าเพิ่งว่านางเนาะพี่ๆคอมเมนต์ให้กำลังใจกันไปก่อน ไป เดี๋ยวออมก่อนตัว กลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปบอกนางก่อนว่าจะกลับแล้วถ้านางไม่ไปก็ เดี๋ยวกลับคนเดียว